ท่านแน่จริงเก่งจริงไปซัดกันข้างนอกครับไอ้คนไหนอยากชกกันชูมือขึ้นเอาไหม1 ต่อ 1เลยมา
เมาฉ่ำยำบันเทิง
เพื่อความปลอดภัยของอีพลอยแม่เฮาผู้บ่าว เต้นงามๆเพิ่นตกใจอีพลอยแม่เฮาตกใจเห็นบ่ คันอยาก ไปคุยปัญหาส่วนโตก็ขออนุญาตเชิญไปคุยกันข้างนอกเด้อหล่าเด้อ เอาลูกเนาะไป ใส่ผู้ใดมีปัญหากันยกมือขึ้น แต่มาหาอ้ายดู ขออนุญาตบาดค่ำครับขออนุญาตเชิญไปทางคุณ หยับมาไอ้แม่หยับมา คันอยากวัดพลังกันกับทางนอกครับตรงนี้ไม่ใช่ครับไม่มีพื้นที่ให้วัดพลังครับ มันกวนหมองเอิญครับท่านแน่จริงเก่งจริงไปซัดกันข้างนอกครับ กูอยากแต่มึงเก่งบ่จริง สู้มือขึ้นกูจะจัดที่ให้ ไอ้คนไหนอยากชกกันชูมือขึ้น คนไหนเก่งชูมือขึ้น เอาไหม จะขอเจ้าหน้าที่ตีวงซัดกันดูเนี่ยแบบลูกผู้ชายเอาไหม1 ต่อ 1เลยมา เพราะฉะนั้นก็ขอนะ ลูกผู้ชายขอนะ ย้ำออกไปครับ สิทธิ์เท่าเทียมกัน ทุกคน มาเอาบุญซ้ำกันครับ คนไทยน้ำกันตกลงเนาะ ท่านสงบเสงี่ยมครับขอโทษคุณพ่อคุณแม่ได้หลาย เอานะผู้บ่าวเนาะ เอาเคลื่อนพลเคลื่อนพล ไปอยู่คนละหมอง บ้านเดียวกัน ประเทศไทยเฮาต้องการประชาชนเฮาที่เข้าใจกันและก็สามัคคีกัน จึงที่ต่อสู่อารยธรรม อารยประเทศ คันว่าเฮาอ่อนแอพวกเฮาทะเลาะกันก็อ่อนแอครับ นี่คือมะเร็งลาย คือประเทศไทยเฮาประชาชนเฮาทะเลาะกัน อ่ะขออภัยหลายๆครับ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 21 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ คุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ